ผมสิปปวิชญ์ กำบังนะครับ ก็ปัจจุบันเป็นอาจารย์อยู่ที่คณะสถาปัตย์มหาวิทยาลัยศิลปากรครับ ก็พอดีผมมีโอกาสนะฮะได้เป็นผู้แปลหนังสือสองเล่มนะครับเล่มแรกนะฮะซานติอาโก คาลาทราวานะฮะบทสนทนากับนักเรียนนะครับ แล้วก็อีกเล่มหนึ่งนะครับฟรายออตโตนะฮะเป็นบทสนทนากับฟรายออตโตสำหรับเล่มแรกนะฮะ ซานติอาโก คาลาทราวาบทสนทนากับนักเรียนเนี่ยอาจารย์ต้นข้าวปานินนะฮะซึ่งก็เป็นอาจารย์ที่มหาวิทยาลัยศิลปากรท่านเป็นบรรณาธิการนะฮะก็ชวนให้ผมมาช่วยแปลหนังสือเล่มนี้ให้ ซานติอาโก คาลาทราวาเนี่ยนะฮะเป็นสถาปนิกชาวสเปนนะครับความน่าสนใจของคาลาทราวาก็คือว่าแกเป็นทั้งสถาปนิกและก็วิศวกรด้วยนะครับในงานงานออกแบบของแกนี่ก็มีความน่าสนใจหลายงานมากครับ ก็เคยเห็นงานของคาลาทราวาสมัยเรียนปริญญาตรีนะฮะก็ยังสงสัยว่าเอ๊ะทำไมเขาทำงานได้มีรูปร่างรูปทรงนะในฐานะที่เราเป็นนักเรียนสถาปัตย์ตอนนั้นเนี่ยรูปทรงมันน่าสนใจมาก นะครับแล้วก็งานของเขาเนี่ยมันจะขยับได้ด้วยอันนี้ก็เป็นเสน่ห์อันหนึ่งซึ่งคาลาทราวาชอบมากนะครับก็เลยเป็นเป็นสิ่งที่ประทับใจมากในงานของคาลาทราวาในตอนนั้นครับ ก็จริงๆคาลาทราวาเนี่ยด้วยความที่เขาเป็นทั้งสถาปนิกและก็วิศวกรคือคาลาทราวาเนี่ยจบสถาปัตย์ก่อนนะฮะที่วาเลนเซียที่สเปนที่บ้านเกิดของเขาแล้วก็เขาไปเรียนวิศวะต่ออีกทีหนึ่งที่เอเทฮัสซูริกนะจะจบปริญญาเอกเลยนั้นเนี่ยแกมีความสนใจที่จะ ใช้ความรู้ด้านวิศวกรรมศาสตร์เนี่ยนะฮะเข้ามาช่วยทำให้งานสถาปัตยกรรมเนี่ยมันมีความ unique มากขึ้นสังเกตจากงานของเขาหลายๆงานเนี่ยคือคาลาทราวาสนใจเรื่องของโครงกระดูกของสัตว์ของมนุษย์นะฮะซึ่งเขาเขาบอกว่าไอ้ไอ้โครงสร้างเหล่านี้เนี่ยนะฮะมันมีความเป็นเอกลักษณ์แล้วก็มีความสมเหตุสมผลในการใช้งานในแง่ของ functional ของมันมากเขาก็จะเอาพวกนี้มาเป็น inspiration ในการทำงานมันรูปร่างรูปทรงของเขาออกมาเนี่ยมันจะมีความน่าสนใจค่อนข้างมาก ก็สำหรับ ซานติโก คาลาทราวาชุดนี้เนี่ยนะฮะเป็นเป็นบรรยายชุดนะฮะเขาเรียกว่าเป็นซีรีส์เลคเชอร์นะครับที่ เอ็ม ไอ ที นะฮะทีนี้เนี่ยบทแรกเลยเนี่ยผมผมชอบมากเลยฮะคือคาลาทราวาเริ่มต้นด้วยเรื่องของ basic ที่สุดของการเป็นอาคารหรือสถาปัตยกรรมนะหรือสิ่งก่อสร้างใดๆก็ตามเนี่ยนะก็คือเริ่มจากวัสดุฮะ นะครับเคยพูดเรื่องวัสดุก่อนซึ่งผมว่าอันนี้เป็น basic ที่นักศึกษาทั้งสถาปัตย์ทั้งวิศวกรรมเนี่ย เราเราควรมีความเข้าใจเรื่องนี้ร่วมกัน จริงๆแล้วหลักการทางวิศวกรรมศาสตร์เนี่ยนะฮะคือเขามันเป็นหลักการกลางๆนะฮะมัน apply ได้กับทุกชนิดทุกรูปแบบนะฮะของโครงสร้างของอาคารนะครับทีนี้เนี่ยถามว่าหนังสือคาลาทราวานี่เหมาะกับใครเนี่ยนะฮะจริงๆผมเห็นว่าก็ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนนักศึกษาหรือผู้ที่ทำงานแล้วเนี่ยฮะก็น่าสนใจมากนะครับเพราะว่าในเล่มนี้เขามีตัวอย่างตัวอย่างของวิธีคิดกับวิธี apply เข้าไปสู่งานสถาปัตยกรรมครับแล้วก็กลายเป็น Final Design ออกมานะฮะซึ่งผมว่าไม่ว่าคุณจะชอบงานโครงสร้างแบบไหนชอบสถาปัตยกรรมแบบไหนเนี่ยเล่มนี้จะมีประโยชน์ครับ